เอยทำงานพิธีกร MC ต้องแต่งหน้าเป็นประจำอยู่แล้วนะคะกว่าจะล้างหน้าทำความสะอาดได้หมดจดก็แบบเหนื่อยมากเลยอยากจะพักผ่อนแล้วค่ะ จนเอยได้มาเจอตัวนี้เลยค่ะ นี่จ้า ตัวนี้นะคะเป็นเจลล้างหน้าสปาค่ะ แบรนด์จาก Z9 ค่ะเขาเป็นเจลล้างหน้าแบบ 3 in 1 เลยนะคะหนึ่งเลยช่วยล้างเครื่องสำอางนะคะ ได้สะอาดแบบหมดจดโดยที่ไม่ต้องใช้ cleansing เลยนะ คืออันนี้เอยชอบประทับใจมากๆเลยนี่ยังช่วยนะคะลดปัญหาผิวหน้าของเราด้วย โดยเฉพาะใครที่แบบเป็นผิวแพ้ง่ายนะคะ หรือว่าผิวแห้งหยาบกร้านไม่นุ่มชุ่มชื้นเนี่ยพอเอยใช้ตัวนี้นะคะ มาสักพักแล้วว่าผิวหน้าของเอยนะคะ คือแบบมันดูแบบนุ่มชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยช่วยลดปัญหาแบบสิวค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวผดสิวผื่นหรือว่าสิวอักเสบนะคะตัวเขาอุดมไปด้วยไฮยาลูรอนนะคะแล้วก็วิตามินนะคะ เยอะแยะมากมายเลยที่ช่วยทั้งบำรุง แล้วก็ฟื้นฟูผิวของเรานะคะ ให้แบบกลับมาเรียบเนียนสวยขาวกระจ่างใสแบบนี้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะยังมีสารสกัดจากหอมแดงอีกด้วยนะคะ และที่สุดยอดมากๆเลยก็คือค่ะ ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยล้างทำความสะอาดแล้วเขายังช่วยมาร์กหน้านะคะ ของทุกคนไปในตัวด้วยอย่างกับเป็นสปาผิวที่ร้านเลยจ้ะแล้วเจลเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะเราก็มาร์กทิ้งเอาไว้เลยนะคะ 3-5 นาทีเพื่อนดูค่ะนี่เครื่องสำอางออกแล้วจ้าโอ้ย Amazing มากเดี๋ยวเอยไปล้างหน้าก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลยนะคะใครอยากแบบลดน้ำตาลขึ้นยากนะคะเลือกเจลล้างหน้าสปา 3 in 1 ของซี